Nej.
เอาเลยไปต่อเลย
ค่ะ ก็ ก็ทีทีแรกตอนที่ปฏิบัติ แต่ปกติเนี่ยก็จะปฏิบัติอยู่แล้ว น่าจะประมาณเกือบสิบปีแล้วค่ะ ที่เราต้องเข้าพยายามตอนนั้นทำงาน แล้วก็พยายามจะหาคอร์สเข้าให้ได้อย่างน้อยปีละครั้งนะคะ เป็นคอร์สวิปัสสนากรรมฐานทั่วไปก็หลากหลายมาก จนจนมาเจอ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพื่อนก็ชวนกันมา แล้วก็ได้ได้มาลองคอร์สนี้ สิ่งที่ได้ในครั้งนี้เนี่ย ก็คือก่อนหน้านี้นั่งไม่ได้เลยนะคะ สร้างจังหวะ เพราะว่า เราเราทนไม่ได้ที่จะต้องนั่งอยู่ในท่านั้นนานๆ เหมือนร่างกายมันไม่เคยอะค่ะ แต่พอมาฝึกกับหลวงพ่อเนี่ย ก็จะหลวงพ่อก็จะให้เทคนิคที่ว่าลองเปลี่ยนดูทุกสามนาทีห้านาทีนะคะ แล้วก็ สิบนาทีค่อยๆขยับเวลาขึ้นนะคะ พอไปปฏิบัติคอร์สแรกนะคะ ที่เป็นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวกับหลวงตานะคะ ก็ประมาณสิบเดือนที่แล้ว ตอนนั้นเดินได้อย่างเดียวนะคะ ก็เดินเดินสี่ชั่วโมงก็เดินไม่หยุดไม่พัก คือมีความอดทนค่อนข้างเยอะนะคะ ปกติก็จะอดทนอยู่แล้ว พอก่อนจะมาคอร์สนี้เราก็เตรียมตัวนิดนึงก็ต้องต้องฝึกนั่งฝึกเดินนะคะ แล้วก็ พอพอมาอยู่ในคอร์สก็ถือว่าเออเราก็ทำได้เออไม่คิดว่ามันจะทำได้นะคะ แล้วพอได้เก็บอารมณ์ครึ่งวันครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่เราปฏิบัติวันที่สาม ตอนนั้นก็ก่อนหน้านั้นช่วงเช้าเนี่ยก็ไปถามหลวงพ่อว่า โยมหาจังหวะเริ่มไม่เจอ คือมันไปไวอะค่ะ มันไปเจอท่ามกลางแล้วก็สิ้นสุดท่ามกลางแล้วก็สิ้นสุด แล้วก็เจอแต่หนัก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 ทุกอย่างหนักไปหมดเลยนะคะ เดินก็เท้าก็กระทืบพื้นสะเทือนตั้งแต่ส้นเท้ายันยันกะโหลกศีรษะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนั้น แต่จริงๆไม่ใช่เดินเราไม่ได้เดินกระแทกกระแทกนะคะ แต่ว่าหลวงพ่อก็บอกเอาลองให้ให้มันเบาให้มันรู้สึกเบาสบายกว่านี้สิ พอช่วงบ่ายก็ไปเก็บอารมณ์นะคะ เราก็ตั้งใจมากอยู่ตรงสนามหญ้าด้านเนี้ยค่ะ มันร้อนมากเลยค่ะวันนั้น แล้วก็เอาเราเราตัดสินใจแล้วจะอยู่ตรงเนี้ยไม่ย้ายไปไหน ร้อนก็ต้องทนนะคะ ทำให้ได้จนถึงจนถึงครบเวลา ร้อนก็เอาผ้ามาคลุมหัวค่ะ แล้วก็นั่งเหมือนนั่งตากแดดอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆ คราวนี้มันตั้งใจมากเกิน สิบสี่จังหวะต้องครบ จังหวะที่หนึ่งต้องมีนะคะ แล้วก็ใส่ความตั้งใจตั้งใจตั้งแต่เริ่มพลิกมือ จังหวะที่สองก็ต้องเห็นชัด คือเราตั้งใจมากค่ะ แล้วมันก็ยิ่งหนักมาก ร้อนด้วย อิ่มด้วยนะคะ ตอนหลังก็เอ้าทำไงดีเนาะ ลองลองฝึกลองเปลี่ยนไปเฮดสแตนดีกว่า ก็เลยทำท่ายืนด้วยศีรษะนะคะ พอ ทำท่านั้นแล้วเนี่ย เราก็เออมันก็หนักเนาะแต่ว่า เราเคยฝึกโยคะมาแล้วก็จะหาจุดที่มันรู้สึกเบาสบายค่อยๆขยับปรับนะคะยืดลำตัวอ๋อจุดนี้เบาสบายแล้วก็ค้างไว้ เสร็จแล้วก็ลงมามันนั่งสร้างจังหวะต่อ อ๋อมันดีมากเลยอะค่ะมันก่อนหน้านั้นมันไม่ได้รู้สึก มันรู้สึกขุ่นมัวค่ะแต่พอหลังจากที่เราเปลี่ยนอิริยาบถแล้วเราผ่อนคลายลง เราก็รู้สึกมันเหมือนมันเบิกบานนะคะ จังหวะมือที่เรายกเนี่ย เราก็ไม่ได้มองนะคะแต่รู้สึกเอ้ยมันเบาผิดปกติพอหันมามองเหมือนมันเห็นมือมันเหมือนมันค่อยๆเป็น เหมือนภาพ slow motion นะคะมันเห็นนิ้วเออแล้วมันนี่มันภาพอะไรเนี่ยค่อยๆเหลือบตามองมันใช่ไหมเราหลอกตัวเองไหมเรามโนไปไหม คือจังหวะที่มันเคลื่อนมันก็จะแบบ เคลื่อนแบบพริ้วไหวเหมือน เหมือนสายน้ำอะค่ะมันไม่สะดุดไม่ติดไม่ขัด แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นนานมากนะคะ แต่ก่อนหน้านี้จะปวดไหล่ไหล่ซ้ายมากปวดจนแบบโอ้ทำไมมันหนักอย่างนี้ทุกอย่างมันเป็นทุกข์มันหนักหนักหนักในหนักหนักที่สุดหนักที่สุดในชีวิตแล้ว พอถึงสภาวะนั้นเนี่ยเราก็ยังเห็นความหนักอยู่แต่มันทนได้ ก็ก็ยังรู้สึกว่าอ๋อคือจริงๆอ่ะจิตมันปรุงแต่งเกินไป จริงๆมันปวดปวดมันอาจจะปวดแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราปรุงว่ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนทนไม่ไหวนะคะก็เลย เนี่ยแหละบางทีเราก็คิดไปเองปรุงไปเองว่ามันเยอะเกินจริงๆมันไม่ได้เป็นเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็เลยอ๋อวันนั้นก็ก็ได้ก็ได้อารมณ์ประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ได้รายงานหลวงพ่อนะคะก็คิดว่าไอ้ภาพมือเคลื่อนไหวแล้วก็เออช่างมันเถอะเราอาจจะคิดไปเองก็ได้แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ พอเจอสภาวะอย่างนั้นปุ๊บเราก็เฝ้าดูมันเฝ้าดูไปเรื่อยๆไม่ได้ตื่นเต้นตกใจแต่ก็เออเฝ้าดูนะปวดมันก็เออปวดปกติก็ไม่ใช่หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังทนได้นะคะ หลังจากวันนั้นมาก็ความง่วงก็ไม่ไม่ค่อยเจอนะคะในในตั้งแต่วันที่สองพอวันที่สามก็ก็ไม่เจออะไรนะคะ วันที่สี่เนี่ยมาเจอความคิดหลวงพ่อบอกว่าอายมพรุ่งนี้สอนโยคะเนาะเอ้าเราก็ต้องคิดเนาะปกติต้องวางแผนทุกอย่างต้องเป๊ะนะคะต้องแบบมีการวางแผนข้อมูลก็อยู่ในโทรศัพท์ก็ไม่มีเราจะทำไงดีเนาะผู้ปฏิบัติอาจจะยังไม่เคยฝึกมาก่อน แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะเพราะว่าปกติไม่ได้สอนเยอะขนาดนี้นะคะก็จะอย่างมากก็สี่คนนะคะเจอคนเยอะๆจะทำยังไงดีนะ อันนี้ก็คิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อต้องเป็นโจทย์ที่หลวงพ่อให้แน่เลยว่าเราจะตัดความคิดยังไง แต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆอะค่ะแต่เราก็เออคิดเริ่มคิดได้ละเอ้าทำไมฉันต้องคิดอีกล่ะอยู่กับปัจจุบันก่อนรีบรีบใช้เวลาตรงนี้ในการสร้างจังหวะก่อน นะคะหลังจากนั้นก็ค่อยๆตัดมันออกอะค่ะไม่ต้องคิดละพอเริ่มคิดขึ้นมานิดนึงคิดมันก็สั้นลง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 จนจนเช้ามาได้ได้ฝึกสอนแล้วก็ฝึกสอนการเป็นปกตินะคะก็จะตั้งใจสอนมากนะคะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะกลัวแบบผู้ปฏิบัติจะไม่เข้าใจจะช้าไปจะยากไปเราก็ยังกังวลอยู่นะคะ พอมา วันสุดท้ายก็คือเมื่อวานเนี่ย ช่วงที่ไปปฏิบัติ เอ่อเก็บอารมณ์นะคะรอบสุดท้าย ก็ตั้งใจเต็มที่นะคะอาสนะเราก็ไม่เอาไปไม่ใช้บนกระดานก็ได้นะคะบางท่านั่งที่ไม่เคยนั่งได้ มันก็เมื่อยมากโดยเฉพาะท่าที่เราชันเข่าเข่าก็จะกดพื้นมากนะคะแล้วก็ยังรู้สึกว่าโอ้มันมันหนักมันแข็ง ยังมีความอยากสบายยังติดสบายอยู่นะคะพอ เอ่อพอมาเจอตรงนี้ปุ๊บเราก็ไม่เป็นไรเราก็ฝึกไปเพียรไปทำไปอดทนแล้วก็ทำไปนะคะเห็นความอยากในตัวเองเห็นความคิดเข้ามาเป็นช่วงๆนะคะ ก็ค่อยๆตัดไปรีบรีบเจอปุ๊บแล้วก็รีบตัดนะคะ พอสักพักหนึ่งช่วง ท้ายๆอะค่ะจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกครั้งเลยที่ที่ที่ปฏิบัติถ้าเกิดสักสามหรือสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะได้อารมณ์ประมาณช่วงท้ายๆสักก่อนครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะค่ะ อันนี้ก็จะก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันเบาสบายมันก็เป็นแบบนี้นี่เองทำไมเรานั่งอยู่ในท่านี้ได้ไม่รู้สึกว่ากระดานมันแข็ง ไม่ไม่ได้เปลี่ยนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วก็อยู่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
เมื่อวานไปอยู่ที่นั่นมีอะไรดีขึ้นไหมที่ศาลาเล็ก
เอ่อตรงศาลาเนี่ย ที่ได้ข้อคิดอีกอันหนึ่งก็คือปกติชีวิตก็จะไม่ค่อยเจอเจอทุกข์เท่าไหร่นะคะแล้วก็จะเสพสุขเยอะนะคะจะติดสบาย เราก็จะเลือกมองสิ่งสวยงามทุกอย่างก็จะสวยงามภาพอันนี้ก็สวยเราก็จะมองมันนะคะแต่พอไปอยู่ตรงศาลาเนี่ย เห็น ช่วงที่เราได้อารมณ์อะค่ะหันไปเห็นส้วม ด้านหน้ามันเป็นส้วมอะค่ะแล้วภาพตรงนี้มันก็ไม่สวยเลยก็มีบ้านเก่าๆมีสิ่งรกรุงรังกับอีกด้านนึงมันก็จะสวยงามนะคะเราก็มองว่าเออทำไมชีวิตเราอะมัวแต่เลือกแต่มองสิ่งที่สวยงามแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นทุกข์อะมันก็มีอยู่นะ ให้ให้เรา balance มันให้ได้ อยู่กับมันให้ได้แล้วก็เหมือนหาตรงกลางให้เจอค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็เข้าใจว่าอ๋อชีวิตที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตแบบ มันมันสุขสบายเกินไปอะค่ะบางทีมันต้องเจอสิ่งที่ยากบ้างแล้วก็อาจจะต้อง เอ่อเรียกว่าไม่ได้สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งอะค่ะก็ก็ต้องประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ไปสอบลม เมื่อวานว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เรียกว่าสวยไม่สวยเนี่ยมันขึ้นสภาวะจิตนะภาวะจิตปกติมันก็ดูตามความเป็นจริง ถ้าภาวะจิตดีก็มองทุกอย่างสวยงามถ้าว่าจิตไม่ดีมองทุกอย่างไม่ดีไปหมดเพราะนั้นเรื่องจิตเป็นเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับคุณ จิ๊บเนาะ คุณจิ๊บเองก็เป็นครูโยคะความจริงคอร์สของอาตมาเนี่ยเป้าหมายหนึ่งอยากจะให้คนทุกคนฝึกตนเองเป็นครูโยคะของตนเอง เพราะว่าถ้าเราฝึกโยคะเนี่ยเราจะมีระเบียบวินัยในตนเอง นะการมีระเบียบวินัยในตนเองมันจะเป็นการฝึกที่ง่ายการมีระเบียบวินัยในตนเองคือการมีศีลนั่นเองพอศีลดีแล้วมันจะจัดการเป็นแก้อารมณ์ของตัวเองก็เป็น อย่างคุณที่ว่าไปทำที่ตรงนั้นมันร้อนแต่คุณก็ทนอยู่ถ้าเป็นคนอื่นก็เดินหนีไปทางอื่นก็ได้มีทางเลือกเยอะแยะใช่ไหมแต่เราก็ต้องการพิสูจน์ต้องการทนอันนี้คือ ดังนั้นเองขอให้ทุกคนลองไปดูนะคำว่าโยคะใน ในที่ต่างๆแล้วก็ตอนนี้เราได้พื้นฐานแล้ว นั้นสามารถเข้าไปใน YouTube เข้าไปเลือกดูว่าอันไหนที่น่าฝึกซึ่งคำว่าโยคะเนี่ยมีเป็นร้อยๆตระกูล แล้วก็อยากจะให้ฝึกเพื่อเราสร้างวินัยระเบียบวินัยในตัวเองเพราะว่าเราฝึกแล้วเรามีทุกเวทนาให้เห็นเราก็รู้จักว่าทุกเวทนาจัดการอย่างไร เรามีสุขเวทนาในเวลาเดียวกันพอเราโยกขึ้นทุกข์มันเพิ่มขึ้นพอเราผ่อนคลายสุขมันก็เกิดสุขทุกข์เกิดในเวลาเดียวกันเราเรียนรู้จากมันแล้วต่อไปเราจะไม่รักสุขและไม่เกลียดทุกข์แต่เราจะใช้สุขใช้ทุกข์ให้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาชีวิตของเรา เพราะนั้นต้องการให้ ถ้าเป็นไปได้ให้อยากทุกคนเนี่ยถ้าไม่ไม่มีวิบากกรรมมากเกินไปนะถ้าเข้าใจเรื่องนี้อยากให้มีการฝึกโยคะเพื่ออะไรเพื่อสร้างระเบียบวินัยให้แก่ตนเองแล้วการพัฒนาไปสู่ธรรมะขั้นสูงมันจะง่ายขึ้น ขอฝากเอาไว้นะ นั้นก็นิมนต์พระลงไปรับอาหารก่อนเดี๋ยวจะโยมลงไปเป็นชุดๆ ก็ใน มาทางนี้กันนะในการ